เดี๋ยวอาจารย์จะต่อในเรื่องของการบำรุงรักษานะครับผมก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรทั้งหมดเลยนะครับผมที่อยู่ใน คลังสินค้านะครับผมนี่ template ครูขอผ่านนะครับ เรามาดูนะครับผมอันนี้น้องแก้แก้อัปเดตเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อเช้าที่อาจารย์
แก้แล้วครับ
ที่อาจารย์คอมเมนต์โอเคอันนี้ก็คือเพื่อเป็นแนวทางในการบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องจักรนะ เพิ่มเติมไปด้วยนะครับผมเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในคลังสินค้านะครับผมเราไม่มี production นะครับอ่าที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป นะครับอันนี้ก็ delete ไปได้เลยนะ เอาเฉพาะที่ ที่อยู่ในคลังสินค้าได้อย่างต่อเนื่องไม่ส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เนาะ
ดีนะครับ
อือหือ ขอบข่ายก็คือเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการฉบับนี้ก็คือครอบคลุมเครื่องมือเครื่องจักร เขียนไปให้ครอบคลุมหมดเลยครับเครื่องมือเครื่องจักรอันนี้รวมถึงรถขนส่งด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำในเรื่องของการบำรุงรักษารถขนส่งออกมาอีก การ assignment รถขนส่ง ไม่จบว่ะแนท ยังเหลือรถ การบำรุงรักษารถที่ต้องขึ้นแยก การ assignment การมอบหมายงานรถ ไปส่งลูกค้าเท่าไหร่ ออกจากบริษัทถึงเวลาไหนกลับมาเมื่อไหร่
ต้องวนต้องถ้าถึงวนก็ต้องวนขับรถด้วย
นี่อาจารย์อัดวิดีโออยู่ อ๋อครับผม ครับผม ในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับผมก็จะเกี่ยวข้องกับหัวหน้าโลจิสติกนะครับก็คือเรื่องของอนุมัติแผนการบำรุงรักษาอันนี้ผิดนะอันนี้อาจารย์แก้แล้วเมื่อเช้าเป็น คิว เอ็ม อาร์ ใช่ไหม ข้อสี่
สี่จุดสอง
สี่จุดเอาอันนี้น้องย้ายไป part สี่จุดสองหรือว่า สี่จุดหนึ่ง
อันไหน
ในเรื่องของเนี่ยรับผิดชอบอนุมัติแผนบำรุงรักษา
สี่จุดหนึ่ง
สี่จุดหนึ่ง เป็นใคร
หัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนกโลจิสติก ไม่น่าใช่อ่ะ จะต้องเป็น คิว เอ็ม อาร์ คิว เอ็ม อาร์ จะอนุมัติแผนงานของ แอล จี อือฮึ อนุมัติแผนการรักษาประจำเดือนและก็ประจำปี รวบรวมและก็จัดทำบัญชีรายชื่อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ นะครับผมแล้วก็จัดทำ บางที part นี้ การทำบัญชีรายชื่อเนี่ยอาจจะเอามาโยกมาให้แบบเป็นหัวหน้าคลังสินค้าก็ได้ให้ คิว เอ็ม อาร์ อนุมัติแค่แผนบำรุงรักษาอย่างเดียว
อืม
เรียง sequence ใหม่นะ เรียงเรียงใหม่ได้นะ โอเคนะครับโดยหัวหน้าคลังสินค้าก็จะรับผิดชอบทำบัญชี เครื่องมือเครื่องจักรทำแผนบำรุงรักษา และแผนประจำปีและประจำเดือนดำเนินการบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องจักรตามแผนที่กำหนดไว้ บันทึกผลการบำรุงรักษาลงในแบบฟอร์ม นะครับ เรามาดูนะครับขั้นตอนการดำเนินงาน ไม่นิยม พี่ฟังนะ ไม่นิยมใช้คำย่อ
อืม
ให้เขียนชื่อตำแหน่งเต็มไปเลย โอเคนะ
ได้
ครับผมอันนี้ก็จะมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะครับ อ่าในเรื่องของการจัดทำบัญชีรายการเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้ก็เป็นหน้าที่อันนี้อันนี้น่าน่าจะถูกต้องแล้วแต่ว่าหมวดที่หมวดที่สี่น่าไม่น่ายังเดี๋ยวค่อยไปเรียงใหม่ทีนึงอ่าฮะ
โอเค
ครับผมก็คือ นะครับผม แอล จี ทำในส่วนของการจะทำบัญชีเครื่องมือทำแผนบำรุงรักษาเครื่องมือประจำเดือนและก็ประจำปีส่งอนุมัติคนอนุมัติแผนก็คือ คิว เอ็ม อาร์ นะครับอันนี้เป็น คิว เอ็ม อาร์ ดำเนินการบำรุงรักษาไปตามแผนก็คือหัวหน้า แอล จี ตรวจสอบผลการบำรุงรักษาอันนี้ก็คือหัวหน้า แอล จี ถูกต้องแล้ว บันทึกผลการบำรุงรักษาทบทวนแผนการบำรุงรักษาก็คืออันนี้ใส่เอกสาร เอฟ เอ็ม ไปเลยนะครับผมที่เป็น เอฟ เอ็ม Master Plan พี เอ็ม เนี่ยใส่ไปได้เลยนะครับ
เป็นอะไรนะครับ
อืม เอฟ เอ็ม ขีด แอล จี หนึ่งศูนย์
อ๋อ
อ่า นะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เป็น flow นะครับทีนี้มาดูรายรายละเอียดอย่างย่อนะครับในเรื่องของ อ่ารวบรวมรายชื่อเครื่องมือเครื่องจักรนะครับผมโดยใครนะครับผมต้องทำอะไรบ้างบันทึกลงในแบบฟอร์มไหนนะครับอันนี้แบบฟอร์มน่าจะผิดนะ ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะไม่ใช่ S T E R P อันนี้น่าจะผิดแล้ว
เอฟศูนย์เก้า
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งให้อาจารย์ใหม่นะ นะครับในเรื่องของแผนบำรุงรักษาประจำปีหรือประจำเดือนในเลขก็ไม่น่าจะใช่ของเราแล้ว นะครับผมเดี๋ยวแก้ด้วยนะ ในส่วนของการบำรุงรักษามีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ ใช้ครอบคลุมไปเรื่องของแอร์ไปด้วย forklift hand lift แล้วก็มีอะไรอีกนะพี่ไอตัวอะไรนะที่พี่บอกว่าอะไรนะที่ตัวไฟฟ้า
ไอ
ยกยกไฟฟ้า
อ่า stacker
อ่า เนี่ยเห็นไหมครับผมดูเครื่องไม้เครื่องมือใน คลังสินค้าดีๆว่าเรามีรายการอะไรบ้างเพราะ ไอ โซ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผม
อย่างประตูประตูม้วนไฟฟ้าก็ต้องลงใช่ไหม
ก็ต้องลงด้วยครับผมก็ทำติดบ่งชี้อะไรให้เรียบร้อย นะครับนำเสนอแผนการบำรุงรักษาลงนามอนุมัติถ้าอนุมัติไม่ผ่านนะครับผมพี่บ๊อบก็ต้องแก้ใหม่นะครับผม หัวหน้าคลังก็ต้องดำเนินการ ตรวจดำเนินการตรวจสอบแผนการรักษาประจำปี ห้าจุดสองจุดสี่จุดหนึ่ง อันนี้พนักงานเราไม่มีนะให้ใส่ไปเป็นหัวหน้าคลังเลย ใช่ไหม อ่าโอเคแก้เรียบร้อย ในกรณีที่มีการต้องเบิกอะไรใช้อะไรก็ดำเนินไปตามกระบวนการสั่งซื้อการบำรุงรักษาก็ศึกษาคู่มือรถโฟล์คลิฟต์ นะครับผม การตรวจสอบผลการบำรุงรักษานะครับจะต้องมีการทำอะไรบ้างทดสอบ test อะไรกดปุ่มอะไรนะครับผมใบบันทึกผลการบำรุงรักษานะครับผมมีอะไรบ้างรถโฟล์คลิฟต์แฮนด์ลิฟต์นะครับ แต่ก็ยังขาดในเรื่องของมีอะไรบ้างอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอร์ ใช่ไหมแล้วก็มี อะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการบำรุงรักษานะครับโดยมีต้องทำประวัติการบำรุงรักษาเช่นเดียวกันนะครับพี่อ่าถ้ากรณีที่มีการชำรุดก็ต้องมีการบันทึกอ่าประวัติการเปลี่ยนอะไรก็ดูจากใบแจ้งซ่อมใบแจ้งซ่อมก็ต้องเขียนด้วยนะครับพี่ในกรณีที่มันพัง อ่าแล้วก็เอาประวัติมาเก็บไว้เอกสารก็เก็บไว้ที่ในบ้านเรานี่แหละนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้น้องแยกออกมาแล้วใช่ไหมแยกออกมาเป็นหกโอเคครับเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็สถานที่เก็บก็คือแผนก แอล จี แล้วก็ผู้อนุมัติทำลายก็เป็น คิว เอ็ม อาร์ โอเคจบ